ครับสวัสดีครับพบกับ บ้านนอกเข้ากรุงอีกแล้วฮะตอนนี้ เรามาอยู่กันที่ตลาด นัดสวนรถไฟนะฮะตอนนี้วินเทจสุดๆฮะมีแต่ ของเก่าครับจะดูบรรยากาศนะฮะ ยอดนะครับ มาถูกใจมากครับเพราะว่า มีแต่ของ มือสองครับของ สไตล์ผมเลยผมชอบมากมาคราวนี้ถือว่าถูกใจมากๆมาคุ้มเลยทีเดียวครับได้ของเต็มตัวไปแล้ว โอ้ย นี่ก็โดนตุ๊กตาไปแล้วตัวหนึ่งเมื่อกี้150โมเดลอีก50 บาท ตอนนี้เราก็จะล่องไปดูบรรยากาศขนม อะไรไม่รู้ว่านั่งแคะกันร้านเหล้า แดกกันลั่นเลยนะฮะเรา เอาหลุดมาทางโซนนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับเดินตรงไปครับพี่เบียร์ ไปไหนครับอ๋อพี่เบียร์ ถ่ายรูปนะฮะร้าน เก่ามากครับ เราเจออุ่นนะฮะโอ้ไม่ได้นัดกันนะเนี่ย พระเจ้าช่วยเจออุ่น มันมีต้นไม้ งงๆนะครับมีต้นไม้ได้ยังไง ยังเป็นของเก่าอยู่ดี โอ้ งงแล้วกู ไม่เคยมาทางนี้นะแต่ว่า จะเป็นของประเภทนี้ฮะพวก โมเดลพวกเสื้อผ้าเก่ารองเท้า ของกินก็มีนะฮะ มาไม่ยากครับ มา MRT นะฮะ MRT ลงที่สถานีกำแพงเพชรเดินมาประมาณ400 เมตรนะฮะไม่ถึงนะฮะไม่ถึง ดีครับบรรยากาศดีมากครับ มาแล้วติดใจครับจริงๆผมคิดว่าจะคงจะมาอีกหลายครั้งแล้วถ้าตังมีนะฮะตอนนี้โดนไป200แล้วครับค่าเดินทางค่าแดกอีก100 300แล้ววันนี้นี่ครั้งนี้ร้านเก่ามาก อันนี้ไม่ธรรมดาฮะ เด็กคิวพี ตอนนี้ร้านตรงนี้ก็ปิดบางส่วนก็ปิดไปแล้วตอนนี้ เวลามัน เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะฮะเที่ยงครึ่งแล้วอ่ะมันก็เริ่มทยอยปิดบางร้านก็ โอ้ดูบรรยากาศกันไปครับ ธรรมดาครับมีกระเป๋าตรงนี้ก็น่าสนใจนะเสื้อในเสื้อชาวล็อก ใครอยากเป็นชาวล็อกมาดู เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับตลาดนัดสวนรถไฟนะครับ คราวหน้า เราอาจจะมาอีกนะครับเพราะว่าดูแล้ว คงจะไม่มาเพียงครั้งเดียวฮะในตรงนี้โมเดล เสื้อผ้า รถเข้ารถออกกันเต็มไปหมดฝากไว้แค่นี้ครับ